ก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันนะครับอยู่กับอาร์นะครับวันนี้ผมจะเล่นเกมชื่อ Hungry Shark World นะครับท่านผู้ชม ก็ สัปดาห์ที่แล้วผมก็เพิ่งมาทำคลิปนะท่านผู้ชมพอไปเที่ยวที่บุรีนะครับก็ ตอนนี้ผมก็จะมาเล่น Hungry Shark นะครับ นี่น่าจะเป็นของใหม่ โอเคก็ไม่มีอะไรมาก ใช่ผมช่วงนี้ผมจะใช้งานนะท่านผู้ชม แต่ตัวนี้ผมจะเล่นตัวนี้ผู้ชมผมเพิ่งได้มา <coughs> ผมซื้อมาตั้งแต่ สัปดาห์ที่ผมเล่นตัวของ Abyssal Shark ตัวนี้ผมจะบอกมันมากกว่าท่านผู้ชมมันคือการที่มันโกงพลัง ไม่ใช่คือการก๊อปพลังคนอื่นมาท่านผู้ชม ตัวนี้ผมชอบมากเลย เลย โอ้ กัน ตรงนี้ล่องหนได้ด้วย เสาไฟฟ้า นี่ครับผู้ชม เราก็จะเสาไฟฟ้าแบบนี้มา ผมรู้มันก๊อปได้ทุกคนเลยไหมนะพลังตัวนี้ ได้ทุกตัวแหละ ตัวนี้ผมรู้ว่าผมชอบมากเลยผู้ชม มันเท่ นี่ รู้สึกว่ามันใช้พลังพิเศษของ ฉลามตัวนั้นได้ดีมากเลยนะอย่างเช่นฉลามไฟฟ้าอ้าว พลังมันก็จะมีหมดด้วยนะผู้ชม พลังมันถาวร ต้องหาพลังพิเศษไปเรื่อย กินได้เป็นพลังพิเศษครับผู้ชม ฉลามปกติกินไม่ได้ มันไม่ได้พลัง อย่างเช่นพวกฉลามมายาสามที่เก่งๆตัวใหญ่กินไม่ได้ผู้ชม มันก๊อปพลังมันไม่ได้ นี่ไง ไม่ชอบกิน ช้อน เลยชอบเลย ชอบเลย กินเลย เรื่องเดียว ช้อนหมด นี่ครับทำไม ผมได้พลังนี้มาท่านผู้ชม เย้ เอ้าไม่นะ ไม่นะ ได้พลังสายฟ้ามาแล้ว มา มา ฉลาม นี่ครับ วันนี้ผมว่าคอมโบกับ ลาวานี่มันโบกับ เวลา เท่าไหร่พลังพิเศษ ได้ครับ เราเจอแต่ต้องทำยังไง นี่ขอเป็นโรคอะไร โอ้ยกินไม่ได้ ไม่ใช่ครับ มันมีฉลามด้วย ฉลามอะไรนะ ฉลามแข็ง ลองไปหาก่อนข้างล่างสุดเลย ก็ฉลามลาวานี่เอ๊ะฉลามแข็งนี่อยู่ลึกมาก มาตรงนี้ เนี่ย แล้วก็เก็บเรื่อยๆฉลาม ไปไป กินเอาพลังหมดละ กิน สลับแล้วสลับไปเอา โอ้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 โลนกัดโลนกัด เฮ้ยโดน นี่ไง ระวังนะ ริ้วริ้วริ้ว ฉลามที่เกาะ เกาะ ตาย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  โอ้ย ขอสกิล ตาย ตัว จอมชุ่ม ขอสามแข่งสักนิดนึงพลังหมดละ ใช่โดนเลยขึ้นมา ตอบ เฮ้ยไม่ตัด ไม่ คณะ โอ้ยนี่หมดแล้ว เดี๋ยวจบรอบนี้เราไปสนาม ลาวา สำหรับวานี่ฟาร์มตังค์ ถ้า ลาวามันตาย มันพวก แข่งกับไอ้สายฟาร์มมันฟาร์มต้อง ลองมาต่อ รอบนี้นะ ไป สับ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  สับสับสับกินไปหมด นี่ไง โอ้ยมี นี่ไม่ต้องสู้กับอย่างนี้ เอาลาวาผมไม่ได้สกิลมาเลย เอาตัวอะไรมาเนี่ย ที่ผมกินช้ากันล็อกไปไม่ใช่เหรอ โอ้ แต่ที่นี่เก่งนะ จะไม่อยู่กัน ไม่ว่า พลังหวดมา เขาวิ่งพลังกล่อง วันนี้ผมมาฉลามระวังผมให้กล่องพลัง ตายก่อน เอ๊ะ ยังไง พลังมา ไป ได้ปะ ได้ ได้ปะ อันนี้ผมชอบมากที่มันเล่นเพลินมากเลย มันแค่ขโมยพลังแล้วก็ช็อตไปเรื่อย โอ้โห มามา มาลอย เพราะว่าผมกว่าผมจะได้ ยังไงละวะ มาตัวนี้ไม่เอา ผมเสือถึงท่านผู้ชมในชาติในบรรดาชาติหลาม ที่โอ้ย เป็นผู้จริงได้ตัวนี้แก นี่บอกว่าโกงมันพลังมันหลากหลายดี ชอบ นี่ไง ช็อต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 ไปหมดช็อตไปหมดตายตาย ตายตาย ตายตายแล้ว ตายหมดแล้ว มันหมด แต่ตัวใหญ่ ระเบิด ไม่ใช่ผมตายแน่ ระวังระวังพี่ โอ้ไม่นะ เดี๋ยวมาเฉย ตาย ไม่นะอุตส่าห์ก็พลังมา ตัวนี้ถือว่าผมชอบนะผู้ชมเล่นเพลินดี ว้าว เก็บไปฮะ10,000เลยเนี่ย ซื้อได้อะไรมาโอเคเลยครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมก็ ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับก็ ตัวนี้ถือว่าฉลามนี่ฉลามอะไรนีออนเหรอผู้ชม อีออนเนี่ยผมรู้สึกว่ามันหนุกมากเลยผู้ชมว่าตัวนี้ถือว่าค่อนข้าง หนุกแล้วผมรู้สึกว่าตัวนี้ชอบผมชอบมากเลยผู้ชมก็อาจจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับบ๊ายบายใช่ไหมครับ